สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาอยู่นี่อยู่ตลาดห้วยเม็กเด้อพี่น้อง ตลาดเขาเอิ้นดงระแนงจ้ะ สิพาเบิ่งกับข้าวมีหยังแหน่กับข้าวอาหารอีสานบ้านๆเฮานี่ล่ะ เพิ่งจอดรถพี่น้องเดี๋ยวสิพามาเบิ่งว่ามันมีหยังแหน่นะจ้ะ
ก็คือเสียงขายบอกไม่มีอาการ ไม่พอน้ำข้นโหลด
น้องเป็นตลาด ตลาดขายของกัน อาหารพวกอาหารป่าอาหารหยังเนี่ยจ้ะสิพาเบิ่งมีหยังแหน่นะจ้ะ
โอ้ยนี่แล้วนี่
ตั๊กแตนบ่ยาย ตั๊กแตนเด้อจ้ะ ถุงเท่าไหร่แม่นี่
อันนั้นถุงละ100ค่ะ
โอ้เบิ่งไว้ซะก่อนเดี๋ยวย่างไปรอบก่อนโอ้ยตั๊กแตนพี่น้องสดๆจ้ะ
อันนี้โลนึงนะคะ
เบิดนี่บ่
แม่ถุงละ200
ครับ
ตลาดดงระแนงเด้อพี่น้องมาอุดหนุนซอยแล้วเนี่ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่ง แบบทอดก็มีจ้ะ อันนี้บักสมมอตัวนี้ สมมอเป็นตั๊กแตนทอด โอ้ยพอแล้วนางขายข้าวเมา ข้าวเมา ข้าวเมางามๆ คนกำลังหลายพี่น้องฝนคือสิตกนี่ล่ะเบิ่ง ตลาดห้วยเม็กแล้วจ้ะ โอ้มีฮอดเห็ดเผาะบัดนี้
โลละ100
ถุงละ100แถมผักพร้อม
แถมผักอีตูเห็ดเผาะหนังอ่อน
มือมันมืดแต่แม่ทั้งนี้
มืดแล้วแม่มันครึ้มเลยจ้ะ
เห็ดเผาะหนัง
เบิ่งเห็ดเผาะพี่น้องงามบ่
เปลี่ยนล่างแล้ว250
ผักขามป้อม
ขามป้อมสมอจ้ะ
ขามป้อมสมมอ
กลับมาเอาไปเบิ่งไปเรียนกันเนาะ
นี่ล่ะแนวข่อยมักข่อย
โอ้เห็ดตะไคร้พี่น้องเบิ่งเห็ดตะไคร้จ้ะ
แตนทอดแตนขมนะคะ
บักหอยปังคือบักหอยโข่งนี่แหม
หอยปัง
หอยปัง
เฮ้ยเว้นกันผสมกันนะลูก
ผสมกัน
กันด้วยค่ะแม่คนละเข่งกันด้วยค่ะ
ดิ
หอยหน้า
หอยหน้าโลเท่าไหร่
หอยหน้าโลละ80ค่ะ
ใครอยู่
โลละ100หอยปังกับ80คือกันค่ะ
เดี๋ยวสิกลับมาจาก2โลเรื่องหอยนาบ้านเฮาเด้อเดี๋ยวถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเด้อข้าวกันขัวตั๊กแตนพี่น้อง หอยนากับหอยปังเบิ่งเห็ดตะไคร้โอ้พี่จอพี่พาเห็ดตะไคร้จ้ะ ตลาดดงระแนงเด้อพี่น้องเบิ่งเห็ดตะไคร้ เบิ่ง
ข่อย50 บาทโลด
เห็ดตะไคร้อันเก็บมาจากในโขง
150ข่อย 150โล200
แต่ว่าอันนั้น60 บาท
จานละ100จานละ50พี่น้อง
นี่50
โอ้สอนเลย ไปเบิ่งขนาดเฮา คุณเบิ่ง อันนี้นางจ้ะนางง้อเบิ่งไว้แต่แกงขี้เหล็กแต่แกงขี้เหล็กที่เป็นขี้เหล็ก หนังวัว โอ้ยแม่ค้านั่งกินบักทั่วสิอิ่มแล้ว <laughs> ไปสอนเนาะพี่น้อง พาเบิ่งเลยจ้ะ รถกำลังสิเข้ามาหลายพี่น้องเพราะว่าฝนสิครึ้มแน่เลยเพิ่นว่าหลบฝนพร้อม เห็ดขอนมีเห็ดขอน
เห็ดบดผักหวานค่ะไว้แล้วก็ไปแกง
เห็ดบดโอ้ยสอนเลย
ค่ะจ้ะแม่
โอ้ข่อยสอนแล้วกินเบิ่งเป็นอาหารนั่นปลาได้พี่น้องมีแต่อาหารปลาล้วนเลยจ้ะ
แซ่บจ้า ด้วงมะพร้าวจ้าพี่
แม่หยังเขาเอิ้นตัวหยังก่อจ้านี่
อันที่มันยังดีดุกดิกดุกดิกอยู่นี่จ้าด้วงมะพร้าวจ้า ด้วงมะพร้าวด้วงสาคูถุงละ 100ค่ะพี่
ถุงเท่าใดถุง
เอาว่าจ้าพี่จะถุงบ่
เดี๋ยวอันเลาะไปเบิ่งจะข้าวว่าจะได้สิหาซื้อบัดนี้ <laughs> รอเบิ่งจะข้าวกัน ภาคใต้เขาเจ้ามักกินเด้
แมนจ้าพี่
ภาคใต้
คนละเจ้าเนาะพี่มันจะถามว่าเจ้าพูดเจ้า
มีอยู่ก็มีบ่
แม่จ้าคนละเจ้า
บักหอยนาเนาะสะอ่อนบักหอย นี่ล่ะแนวข่อยสิอยากได้สิมาหาซื้อมื้อนี้พี่น้องเบิ่งจ้าบักหอยโข่งบักหอยปัง สอน บักไข่ เห็นบ่ ขามป้อมสมมอง ไข่ผำ ห้อยบ่สมบ่ยาย บ่ <laughs> หายง่วงบ่จ้ะ <laughs> กินยามขับรถเนาะ ตลาดอีกยาวเลยพี่น้อง ตลาดอาหารปลาอุ้ยสะออดได้ถุงละ100บางพี่น้องเต็มถุงละยักษ์ถุงละ100
เฮ็ดเขาตำก็บ่ได้
บักกอก
20 บาทแม่สามอย่าง50แม่
น้อยโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
จ้า อ่อนนี่นี่แม่ น้ำปีแซ่บๆด้วยจ้าเด้อแบงต้มจ้า ได้แม่สามอย่าง50แม่ เผ็ดเอาไว้ผักหวานเนี่ยค่ะไปแกงนะจ้า
สะอ่อนเด้เนาะสะอ่อนแนวกินเด้ อันนี้ไว้พี่น้องไว้
จำไป
เขาบัดอยากได้หน่วยสิบ
ไม่กินบ่อึดบ่อยากจ้ะเบิ่ง
ผักพายมากอกด้วยจ้า ผักพายกินกับปนกับแจวด้วยค่ะ
ป๊าด ไปหามาใส่กะโหลกกะเดี้ยเนาะยายเนาะ
ได้นี่แหละค่ะ
อยู่ในป่าเฮานี่บ่
ปีกายนี่มันบ่ให้นี่ปีกายให้นะคือให้ปีกาย ดอกหน่อย
ตลาดมื้อนี้ยาวจ้ะนี่ เห็นแล้วบักหอย เว้อบ่แม่น
เจ้าบอกว่า
เห็ดบดพี่น้องเนี่ย
รถบ่ได้ก็บ่ต้องรถ มาเอาเงินน่ะ คอยบ่ค่อยนักเลงไปไหนดอกมาเอาเงิน
บดแก่
ขอบคุณมากค่ะเงินไหลกองทองทองไหลมาด้วย ไปเขาว่าเจ้าเล่นเงินหน่อยที่เขาถือว่า
จำเขาได้บ่
จำได้
เป็นไหนสบายดี
เฮ้ยกินเข้าไป
อันกินแล้วจอดกินแล้วบ้าน
เจ๊อยู่ไสทุกมื้อนี้
อยู่บ้านเฮานี่แหละจ้ะโอ้ยพ่ออ้ายเราพี่น้องอ้ายเราเคยอยู่กันจ้ะแต่กี้เราขายปิ้งไก่อยู่อั่นห้วยเม็กเด้อ
ครับ
ห้วยเม็กคือเก่าอยู่อั่น
ดูนี่
ดงระแนงอยู่ดงระแนงจ้ะนี่อ้ายเรา
ไก่ย่างกันดง
อ้ายนี่แหละอ้ายนี่จากเราหลายปีแล้วนี่ ปิ้งไก่เราเป็นแต่แซ่บพี่น้องเบิ่งนะ เดี๋ยวกลับมาเด้อ
ครับเจ๊จะมาไป
พระเอาให้ก็ยังอยู่ดิพระ
ยังอยู่
มั้ง ปูดองพี่น้องปูดองจ้ะ ไก่แล้วขายปิ้งไก่แล้วจับเลย โอ้ยสิเบิดเลยพี่น้องเอ้ยน้ำกินมันเป็นหลายคักจ้ะหลายคักพูดนะไปกินอาหารป่า บอกค่อยโคงเฮ็ดแล้วโงกเฮ็ดยังมีเบิดพี่น้องมีเบิดคือแนว คุณเอาคนมากกันบ่ได้ซื้อเบ็ดคุณเอาเบิ่งเบิ่ง ตอนนี้แม่นี่
ดวงครับดวง เอาไปออมได้หมกได้ทอดได้ครับหมกก็แซ่บครับ
รวงมะพร้าว
ดวงมะพร้าวครับ
โอ้ยเบิ่งบ่บาดบ่ไหวพี่น้องมันหลายคักจ้ะอะ หลายแห้งหลายหลาย เทียมาบ่ค่อยเห็นกับเขาดิ โอเคพี่น้องมื้อนี้ซ้ำนี้ก่อนนะจ้ะเด้อ ผู้ใดอยากมาซื้ออาหารป่าอาหารหยังก็มาซื้อได้เลยพี่น้องอันอยู่ตลาดดงระแนงจ้ะดงระแนงอยู่ห้วยเม็ก ตลาดมันเป็นตลาดอาหารอีสานป่าแม่โอ้ยสะอ่อนหลาย ซ้ำนี้แล้วก่อนพี่น้องเด้อเดี๋ยวข่อยสิขออนุญาตไปหาซื้อแนวกินเมียกินก่อนเด้อจ้ะเด้อ ถ้ามักก็มาเด้อจ้ะแล้วก็กดไลค์กดติดตามพร้อมสวัสดีค่ะ นี่ละหนทางนี่